แฟนคลับตกใจคิมเบอร์ลี่ตาบวมปูด เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆเป็นห่วงเป็นอย่างมากสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ล่าสุดมีอาการตาบวมหนักโดยมีสาเหตุมาจากการแพ้ฝุ่นและมลพิษโดยได้โพสต์ภาพอาการตาบวมตั้งแต่วันแรกที่เริ่มมีอาการจนถึงอาการล่าสุดเมื่อวานนี้พร้อมเขียนข้อความว่าคิดอยู่นานว่าจะเผยรูปให้ดูดีไหมแต่คิดว่าฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ไว้ดีกว่าค่ะนอกจากโควิด -19 แล้วที่เราต้องระวังตัวให้มากๆยังต้องระวังเรื่องฝุ่นและมลพิษของบ้านเราด้วยนะคะนี่คิมไม่ได้ตาอักเสบนะคะแต่เกิดขึ้นจากการแพ้ล้วนๆเลยค่ะตอนนี้ทานยากลุ่มสเตียรอยด์และแก้แพ้แก้บวมเลยดีขึ้นมาบ้างแล้วยังไงก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองกันดีๆใส่แมสตลอดใส่แว่นได้ก็ใส่นะคะงดกิจกรรม outdoor ก็ดีนะคะคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง